เอาเงินของฉันไปแทนก็ได้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
เลยนะ
วันนี้ ผมจะมาเล่น
เอาไปเลย
ฉันขอตั๋วไปเขตเวทมนต์ด้วย
ดูข้างล่างเองหรือไง
หรืออยากจะกลับไปจุดเริ่มต้นล่ะ
นี่
ก็ได้ก็ได้เอาไป
เราจะเล่นธีมคริสต์มาสกันเท่าที่ผมหาได้หมดเลย
ป่านนี้นั่งร้องไห้แล้วมั้ง
พวกเราไปกันเถอะ
เราจะลองไปเล่น
เราจะไปไหนกันดี เรายังเป็นนักโทษอยู่เลย
โหมดไหน
จำได้ไหมที่ฉันเคยบอก
นาฬิกา
การจะออกจากคุกสามารถทำได้โดยการจ่ายค่าปรับตาม
โอเค
ตอนนี้เรามีเงินอยู่500,000มอคค่าเราติดคุกข้อหาปล้นก็คนละแสนมอคค่ารวมกัน
เสียงไม่ค่อยดี ไม่ค่อยสบาย
คนละ50,000รวมกันก็450,000มอคค่าจ่ายค่าปรับก็ยังพอมีเงินเหลือ
อ๋อ
จ่ายค่าปรับที่ตรงนี้ก็จบ
อ๋อ
ฉันจะกลับไปออฟไลน์ที่บ้านนะ
อ๋อ
ยังไงถ้าพวกนายไม่มีที่
อ๋อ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 จะตาย
มาที่บ้านฉันก่อนได้
งั้นไป โอ้ทุกคนฉันไปก่อนนะกลัวว่าแม่ฉันเข้ามาเช็คนะถ้าเห็นว่าดึกขนาดนี้แล้วยังไม่ขึ้นเตียงฉันโดนหนักแน่
เออ
บายนะ
คือว่าฉันยังไม่ได้ขอบคุณนายเลย
โอ้โอ้ยเกี่ยวกับ
ก็ที่นายช่วยชีวิตฉันไว้ไง ทั้งตอนที่ธนาคาร
บาบาซิงบาบาซิงบาบาฮูนี่นะเฮชื่อเลย
นายช่วยชีวิตฉันไว้3 ครั้งแล้ว
ติ้งติ๊งติ๊ง
ขอบคุณนะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
เรื่องเล็กน้อยนะ เพื่อนกันก็ต้องช่วยกันสิ
แต่อะไรเนี่ย
ใจนะที่ได้มีเพื่อนแบบพวกนาย
ขอไม่พูดด้วยกัน
ไม่เคยมีเพื่อนที่เชื่อใจได้เลย ที่ผ่านมาตัวคนเดียวมาตลอด แค่หาเงินเพื่อดูแลแม่
โอ้ยเกบะ
ไวโอเลต เรื่องเพื่อนน่ะ ฉันอาจจะไม่เข้าใจเธอหรอกนะ แต่ถ้าเป็นเรื่องแม่
เลยจะมาตัวตายก่อน
ฉันเข้าใจเธอดีเลย คุณแม่ของฉันก็ป่วยเป็นโรคความจำเสื่อมเหมือนกัน
งั้นเหรอ นายเองก็คง
งั้นก็เรื่องวางก่อน
แม่สินะ
เอ๋ เล่นเกมนี้ แล้วสามารถรักษาแม่ได้ด้วยงั้นเหรอ
ใช่ที่ฉันเคยบอกนายไง ว่าในเกมนี้เราสามารถเปลี่ยนเงินในเกมให้เป็นเงินจริงๆได้
นี่
และมันยังสามารถเปลี่ยนไอเทมในเกมให้มีจริงๆได้เหมือนกัน
นี่ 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 นี่เนี่ย นี่เนี่ย
เป้าหมายว่าอยากจะหาไอเทมชิ้นหนึ่งให้เจอ
มันคือไอเทมอะไร
มันคือห่วงดึงความทรงจำผู้ที่สวมจะแก้ไขอาการความจำเสื่อมได้ ฉันอยากรักษาแม่ของฉันน่ะ
งั้นฉันจะช่วยเธอเอง
ยังก็คือกดคลิปนะเนี่ย
มันยากมากเลยแหละ
ฉันไม่ได้บอกว่าอยากไปทางที่ง่าย ฉันแค่อยากไปกับเธอ
เผื่อไม่รู้ ฉันยิ้มอยู่นะ ไว้เจอกันพรุ่ง นะเรืองศักดิ์
โอเค ก็อัพเลย แล้วก็หลุดมาก็ โอ้ มีตัวขาดตัวนึงเพราะว่าไอติมที่มามีแค่ 4ตัว
โปรดติดตามตอนต่อไป ช่องวินิการ์ตูนเปิดให้สั่งเสื้อยืดแล้วนะครับผม มีด้วยกัน 3 ลาย สามารถสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือทักเพจวินิการ์ตูนได้เลยนะครับ
เฮ้ยตัวหลุดตัวเร็วด้วยเฮ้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 ย
หากคุณอยากดูเกมออนไลน์พิศวงตอนก่อนๆกดด้านซ้าย หรืออยากดูซีรีส์สุดฮิตอย่างเกมกระดานพิศวงกดด้านขวา
ขอมาตัวนี้ดีกว่า เอ้ย
และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
นี่อันนี้คืออะไรขอดูก่อน ปะโถเอ้ยตัวเล่นไม่คือหรอก
จะเกิดนั่นไงนั่นไงในท่อ
ไม่ ในท่อเลย
โอเคไม่มีอะไร
โอ้ในท่อมีแคมซะด้วยมีสิทธิ์โดนเอ๊ะ
แล้วก็มานี่ดีกว่า
เฮ้ยจะก่อน
จะหมดเวลา
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
เอ๊
ตีให้ใส่
ฆาตกรหัวล้าน
ไหนลองดูแม่สิทำไมฉันไม่มีหน้ากล่องไง
เออ
นายลองออกเข้าใหม่ไหมอ่ะเจ้าโก้
หรือว่าบางทีมันอาจจะใช้ไม่ได้จริงนะเว้ยพวกนายนะเดี๋ยวลองใส่กล่องอย่างเดียวไหมแต่เหลือแต่หัวอะไรแบบนี้
อ่ะลองดูลองดู
เดี๋ยวออกเข้าใหม่นะทุกคนครับแล้วเจอกันอีกรอบหนึ่งโอ้เซ็งมากเลยทุกคนครับคือพอดีว่าผมออกเข้าใหม่นะผมก็ไม่สามารถใช้กล่องได้เหมือนเดิมอ่ะคือกล่องมันโดนแบนจากเซิร์ฟนี้ไปเลยไง
น่าเศร้าจริงๆเลยเว้ย
เออเสียใจ
เออนั่นแหละทุกคนโคตรเซ็งเลยนะครับไม่ว่าฉันก็ไม่ปลอมตัวแล้วกันแล้วให้พวกนายปลอมตัวพอ
นี่ นี่เนี่ย
โอเค
งั้นฉันขอยืนตรงนี้เลยละกันนะ
ให้ลองหันหลังนี่จะเนียนกว่านี้ลองหันหลังดูอ๋อ เนียน
โอ้เนียนเป๊ะเลย
ส่วนนี้นี่คือนายไปไกลๆเถอะ
ไอ้อยู่ตรงนี้แหละ
ไว้ พวกนายเป็นผู้บริสุทธิ์ใช่ไหมฉันคือ sheriff
ไปแล้ว
ใช่แล้วใช่แล้ว
แม่ทุกคนครับว่าคนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าต้องระวังตัวให้ดี
ฉันก็น่าเกิดท่านเนียนอยู่
เอ้ยคนนี้ทำอะไร
โอ้ยคนเข้ามาอย่างเยอะเลย
เออทำไมเพียบเลย
มาเดินตามทำไมเนี่ยมีฆาตกรหรือเปล่าสักคนหนึ่งตรงนี้มีไหม
ฉลามเนี่ยจะขยับมาทำไมเล่า
โคตรเละเลยค่ะ
จะถูกเปลี่ยนเว้ย
เริ่มสคริปต์เลย
โอ้ยโอ้ยมีฆาตกร เอ้ย
โอ้โดนตัดต้นไม้แล้ว
เอเลี่ยนโดนปานะทุกคนก่อนฆาตกรจะตายนะคะว่า
งั้นผมจะตัดคลิปไปเลยด้วยกัน
เลยนะคะ
โอเค ตัดคลิปมา
เฮ้ยจะเป็นตีแต่ก็เป็นคนดีนะเว้ย
ที่เว็บ 15
จะว่าไปคนนี้คือที่ยิงฉันเมื่อกี้นี่
อัพเต็ม 2 ตัวเลย
ยิงตายเนี่ย
เนี่ย
อะไรทุกคนรอบนี้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะพวกนายเป็นอะไรเหรือ
มันยิงปิ้ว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 
เหมือนเดิมแหละ
ฉันก็บริสุทธิ์เหมือนกันเว้ย
นี่ก็เหมือนกัน
เดินมาทางนี้โอ้เดี๋ยวอะไรเนี่ยฉันต้องโดนเล็งแน่นอนระวังตัวไว้ก่อน
ห้องนี้โคตรกว้างโคตรคุ้ม
คราวนี้ฉันเนียนมากๆเลย
นายขี้โม้ไอ้เล่นนายไม่เห็นจะเนียนเลยถูกปากมากหน้านาย
โอ้ยอย่าตัดคลิปอีกแล้ว
ว้ายอยู่หน้าฉันสิจะกดอยู่ไหน
ไม่คิดจะตัด
โอ้ยหามาฉันทำไม
ตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊กตักเลย
ถามหาเฉยๆ
ฉันอยู่แถวๆนี้ฉันอยู่ตรงกลางมาหาฉันได้เลย
โอเคฉันไปหาแป๊บ
เฮ้ย ไม่แน่จริงพวกนายก็หาฉันให้เจอสิ
นายอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้บอกก็รู้สิ
อ้าว
โอ้ยผู้หญิงเป็นฆาตกรเฮ้ย ผู้หญิงผมส้มผู้หญิงผมส้มที่แต่งตัวไม่ค่อยดีแฮมสเตอร์ยิงเลยแฮมสเตอร์ยิงเลย
6 ชั่วโมง แล้ว
โอ
คลิปนี้อาจจะ
้
สนามนี้อย่าไปแช่น้ำที่อยู่ตู้เย็นพัง
นานหน่อย
เดี๋ยวตู้เย็นช็อตอ่ะ
ไม่กลัวแล้วเว้ยนี่แน่
โอ้ย
หอย
อุ้ยฉันจะสร้างน้ำแข็งเลย
เพิ่งรู้วันนี้แหละว่าตู้เย็นสัตว์น้ำใหญ่กว่าเดิม
โอ้ยขอตัดคลิปเลยขอตัดคลิปทันที ไม่ต้องดูหรอกตอนเนี้ย ตัดมาเวลที่ 21
มันก็เป็นแค่ตู้เย็นพังๆอะนะ เอเลี่ยนจะว่าไปนายรู้สึกคันไหมเนี่ย
ก็ยังหวัง
ฉันอึดอัดมากเลยตอนนี้หายใจไม่ค่อยสะดวกเลย
เพราะต้นไม้แหละ
ว่าฉลามเนี่ยแหละเนี่ยเฮ้ย ออกไปสิ
ฉันอยากขี่คอต้นไม้อยากปีนต้นไม้นะ
โอ้ไม่มีของจริงสิ
มันจะคิดเลย
นี่ทุกคนครับรอบนี้เป็นเหมือนเดิมนะเดินตามไปเรื่อยดีกว่าเอเลี่ยนเนียนนะเลยอยู่ตามเอเลี่ยนน่าจะปลอดภัย
มันรู้เลยคือตัวเนี้ย แล้วก็ไม่ต้องสนใจตัวอื่นเลย
เอออยู่ตรงนี้ดีกว่า
เพราะว่าใช่ทีวีแมน
เอเลี่ยนมันอยู่ด้วยมันอยู่ด้วย
ไม่อยากอยู่ด้วยหรอ
เออในมันโชว์ฉันหน่อยสิ
ฉันอยู่ด้วยดิ
ไม่น่าจะอยู่สวรรค์เลย วันนี้
โอ้โห นะ
นี่แน่ นี่แน่
เอเลี่ยนฆาตกร
สวัสดีฉลาม
ไม่นะโอ้โอ้เชอรี่ไม่นะเชอรี่ไม่นะ
อะไรจะแฮมสเตอร์
ก็มาดิ
แฮมสเตอร์ นี่แน่
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนายนะเอเลี่ยนนะโหไว้ใจผิดรอบซะด้วยฉันนี่ โอ้เอเลี่ยนเดินมา
โอเค
สวัสดี
แล้ว
ตอนนี้ 7 นาที
เอาไหม
ในตู้เย็นแอบ
แอบไหน
ปิด
แอบไหน
ตัวนี้ผมเคยมีนะ
และนี่คือตอนต้นไม้เอาคืนมนุษย์นะทุกคนครับดูสิ
แต่ว่าผมเละ
อย่าทำให้ต้นไม้โกรธเกรี้ยว นะ
ไม่
ฉันดุแล้วนะฉันโมโหแล้ว
เออนี่ใครคิดว่าต้นไม้ไม่มีชีวิต
เบื่อว่ะ
ต้นไม้ก็มีหัวใจเหมือนกัน
เดี๋ยวจำตัวนี้กันรอให้ถึง 4
แล้วโอ้
หมด
โอ้ยน่าจะแฝงเลยตอนนี้มี 36
โอเค เป็นนะ
3,000
แล้วก็เต้นโชว์ FC ไปเลยขอเต้นด้วย
อัพเต็มแล้วตัวหนึ่งอ่ะให้ดู
โอ้เลยเนี่ยหัวเราะด้วยเอ้าเนี่ย
มี นี่
เต้นไหม
อาจารย์
เนี่ยเต็มแล้วเนี่ยมีของขวัญ2ฝ่าย
ทักทาย
มาลองดูในรอบนี้เป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง
แต่ตอนแรก
เออ
ด่านนี้ด่านอะไรครับเนี่ยมีที่ซ้อมปืนด้วย
เฮ้ย ว่าจะไม่เคยเห็นด่านนี้เลยอ่ะ
เออแม่
ด่านใหม่อ่ะ
เหมือนสถานีตำรวจนะไอ้ด่านเดิมด่านเดิม
เดิมหรือเปล่าเนี่ยฉัน
เออ
จะไม่แน่ใจอ่ะ
มันคือด่านเดิมเว้ยแต่ว่ามันเป็นแบบ
ใครเป็น
อ้า
โอ้โห
ว้า
เอเลียนช่วย
ฉันก็สาจะมาเก็บเจ้ากล่องอันแท้เลยว่าจะเพื่อน
โอ้โห
เออฉันเสียใจที่ฉันต้องฆ่าพวกพ้อง
ตอนนี้ขนาดเสียใจ
ขนาดเสียใจนี่นะเดียวตายเลยอ่ะ ผมว่าในอนาคตเนี่ยผมต้องเติม skill ซื้อแล้วนะไอ้พวกวิ่งพวกอะไรพวกนี้ไง
อ่ะให้ทุกคนดูด้วย
ใช่จะได้เก่งกว่านี้ไง
เก็บเงินโคตรช้าเลยเนี่ยเงินมีแค่เนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยไปเติมแบบว่าเบื้องหลังแล้วกันนะคะโอเคเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้ววันนี้มาโดนฆ่าอย่างเดียว
ผมไม่ได้เล่นขอผมเล่นโทรศัพท์มันก็เละๆนี่แหละ
ปีนต้นไม้ฉันเลยเจ้ากบ
ปีนต้นไม้เลย
ได้มันเสียงเรียก
ราดือนี่แม่เป็นรถบรรทุกไหมแอบรถบรรทุกแอบไหม
ไปขนส่งสินค้า
เออขนส่งสินค้าเลย
อุ้ยนี่อบอุ่นจนร้อนแล้วเนี่ย
โอบ้ามากกว่าเนี่ย
เอาไว้ในนี้ไม่มีใครเป็นหรอกถ้าเป็นได้โดนไปแล้ว โอ้ยคนยิง
โอ้ โดนยิง
โอเคแล้วคนแพ้คอยดูดีว่าใครคือฆาตกร
ตอนนี้กดเลย
ฆาตกร อ้าว
คนไหน
ไม่ฉันเจอเชอรี่ไป
อุ้ยคนปีกผีเสื้อน่าสงสัยอ่ะ
ตอนนี้คือฆาตกรไม่เปิดเผยตัวตนเออดีก่อนคนผีผีเสื้อหรือเปล่าวะดูหน้าตา สวยแต่ว่าอาจจะดูน่ากลัวระวังระวังนะทุกคนครับต้องระวังตัวให้ดีเอาล่ะระหว่างนี้ก็มาเต้นรำก่อนที่ฆาตกรจะมาแล้วกันนะ
ระบบ
พวกนี้ฆาตกรเขาหลับหรือเปล่าเนี่ย
เออเขาเล่นหรือเปล่าเนี่ย
เออนั่นสิเขารออะไรนะมันไม่ฆ่าเลยตอนนี้คนโคตรเยอะรีบฆ่าสักทีเถอะ
คงเงียบเลย
ไว้คนนั้นนะแม่
จะ10 นาทีแล้วนะเขา
หน้าตาแปลกๆค่อยๆเดินมานี่
เอ้ยตะเลย
ถืออะไร
โอ้ยดูครับตอนนี้เรามีภาพ
เอ้ยอันตรายแล้วอันตรายคลิปเสโอ้ยเร็วมากเลยโอ้ยอัปเกรดก่อน
ต้องเผชิญ
อ่ะอย่างน้อยฉันไว้ใจเจ้าพวกแล้ว
เอ้ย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 จะเร็วมาก
ไม่ใช่ฉันเลยเนี่ย
วันดีน้องสาวผม
โอเคไม่ตายแล้ว ไม่ค่อยชอบตัวนี้เลยอ่ะไม่เดินเข้ามาน่ะ
ทำไมต้องสับให้ฆ่าใครก่อนวะ มองกระจาขนาดเลยโอ้โหตามฉันมาพวกนาย
คงไม่หลุดแน่เลยอ่ะ
ตามคนเลย
เฮ้ยเลือดเหลือตั้งเยอะแล้วเนี่ยเลือดเหลือครึ่งหนึ่ง
โอ้ยตู้เย็น
มาได้แต่ตัวเนี้ย
ยังไม่แต่ตู้เย็นนะตู้เย็น
ก็ถึงจะวางตัวคิดมากแต่ก็อัปเกรดไม่พอ
ระวังตัว เปิบนี่เลยเป็นไงฉลามถ้าว่าเนี่ยคือคู่ชีวิตนายนะมึงขอแต่งงานเลยไหมนี่แม่เหมือนกันเลยเนี่ย
โอ้ยเขาแค่หน้าเหลี่ยมกับฉันเองนะเว้ย
โอ้เหมาะมากเลยสามีภรรยา
คู่สร้างคู่สอง
โอ้ยฉันว่านะถ้าลูกออกมานี่น่าจะเหลี่ยมทั้งตัวเลยนะเนี่ย
ลูกเกิดมาเป็นตู้เย็น เอาล่ะทุกคนรอบนี้โอ้ยบอกได้เลยว่าโคตรเกลียดเลยนะเป็นผู้บริสุทธิ์
ไม่ต่างกันเลย
เออไม่ต่างด้วย
โอ้ no ทำอะไรกันเนี่ยพวกนาย
กำลังแอบอยู่เว้ย
บางทีคนถือหมีแล้วก็ดูระแวงเหมือนกันนะแต่มันดูเหมือนเป็นมีดอ่ะ
เออ ใช่ ที่ฉันตกใจเลย
เออคือถ้าถือหมีมันดูเป็นมีดมันน่ากลัวเลยถือมีดโชว์เลยดีกว่าแม่
ฉันว่าแล้วมันแปลกๆเว้
เอออยู่ก็เดินมาหา
ย
มีดของจริงเลยจ้าน้องสาวโดนไปซะเป็นไงแล้ว
เรียบร้อย
ไม่รักกระดาษโทเลย
โอ้โห
ฆาตกรไม่เดือดเลยอ่ะ
เออไม่เดือดจริง
เขาหลบมุมแล้วเขาออกมายิงฉันแบบเซียนๆแน่
ผู้บริสุทธิ์
ไปไหนเล่า
โอ้ยทำไมจะมาขวางทางฉัน
ไปตรงนี้เลย
ฉันลำบากมากเลยอ่ะ FC ชอบเดินตามแล้วฉันแอบไม่เนียนเลย
โอ้ย11 นาทีแล้ว
แหม การที่เรามี FC ก็แบบนี้แหละทุกคนแคปต้องระวังตัวคือต้นไม้ชายหนัง
มาดูหนังต้นไม้เร็วหนังชีวิตต้นไม้เนี่ย
โอ้โห
ก็กดสคริปต์ดีกว่าเดินมาเร็ว
ไหนเราเจอซีทุกคนแคปโอ้มีคนยิงอ่ะคนตายนี่คืออะไร
ว้ายแย่
โอ้โห
จบไปอีกแล้ว
ฆาตกรตายในลิฟต์ โอ้ยโอเครอบนี้ก็เป็นไปตามนี้เลยทุกคนแคป
เออ โอ้ยนี่ฉัน24%แล้วยังไม่ได้เป็นเลยเว้ย
อืม
นายต้องได้เป็นก่อนที่จะจบคลิปนะเว้ย
เออจะได้เดือดเดือด
เฮ้ย
ฉันอยากเป็นฆาตกร
ระหว่างนี้คือผมต้องหาที่แอบแล้วทุกคนไม่อยากสูงสิงกับใครไว้ไม่ไงคนนั้นเป็นแน่แน่
ไหน
ยังไม่ดับสีลุงแน่คนนั้นคนที่เคยเป็นฮีโร่เก่า
เออ
ยิงเลย
อ๋อ เห็นแล้วเว้ย
โอเคทุกคนคนนี้นี่เองนะคะยิงมันเลยยิงมัน
ตายเขาปามีดเขาปามีดนะ
เออจะระวัง
โอ้โห โดดข้ามหัว โดดเลย นี่
บ๊ายบายเนี่ย
โดดไปไปโอ้โห
เออตกฟรี
นี่ไงเอเลี่ยนนายโดนเอเลี่ยน
เออฉันก็ต้องโดนอยู่แล้วอ่ะเป็นธรรมดาว้าว
โอ้เป็นต้นไม้ต้องถูกตัดอย่างนี้ใช่ไหม
แต่เขาดูตรงนี้17นาทีแต่ที่เราถ่ายมา
เรียบร้อย
12นาที
เอาไม้ฉันไปข้างบ้านแล้ว
โอ้ ว่าฉลามเขาบอกว่านายโคตรเนียนถ้าอยู่ตรงนี้นานๆนะนี่ทุกคนฆาตกรคนนี้กำลังฆ่า FC คนนี้ของเรา
เอ้ยจ้ะ 13 นาทีแล้ว ตอนนี้ที่เล่นไป แต่ที่ถ่ายคลิปไป
โอ้โหเดินไปแล้ว
อ๋อเรียบร้อย
12
ไม่พวกนายเงียบๆด้วยอย่าส่งเสียงดัง
นาที
ถ้าวันไหนไม่ต้องสู้หรอกเพราะคนนี้เขาเก่งมากนะ
ใช่เขาแม่นมากเลย
ดูจะด่าเขาก็เท่มากเลยเหมือนเอามาจากไอติมวอล
เขาเดินหาใหญ่เลยอะตอนนี้
ตอนนี้เหลือ3คนก็คือนายคนนึงแล้วก็แฟนนายแล้วก็ผู้หญิงคนนี้
สรุปตกลงเป็นแฟนกันแล้วสินะเนี่ย
อยากจะยัดเยียดกันเลยแน่ๆเหมือนกันสิ
เขาไปไหนแล้วฉันอยากไปเก็บปืนฉันอยากเป็นฮีโร่อ่ะ
จะไม่เห็นหัวเลยเขาพูดเมื่อกี้
ไม่ต้องเป็นฮีโร่ฉลามอยู่เฉยไปให้หมดเวลาเลยนะยอมมันทำไม
ฉันคือฮีโร่ฉลามฮีโร่
เก็บปืนเก็บปืน
เก็บไป
นี่มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้ฮีโร่ของจริงว่ะทุกคนดูสิ
นัดเดียวพอ
ยิงได้เหลี่ยมแม่สำหรับที่นี้
กูตายแล้วทุกคน
กันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
ก็น่าประมาณนั่นแหละ
ถ้าที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ
มาเล่น ต่อ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้
โอเคคลิปนี้ก็
และก็อยากได้
ขอตัวลาคลิปนี้ก่อนนะครับ
เรียนหลามสุดหล่อ สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
อ๋อฉันอยากเห็นกล่องฉันเป็นของนายจริงเลยแบบเนี้ย
แบบไม่
ใครอยากส่งของมาให้นะครับซื้อผมอยู่ครับวง นี่ใครอยากส่งของมาให้พิมพ์ชื่อได้เลย ตอนนี้เลย ให้เวลา
วันนี้ก่อนเลยจะมาเล่นแบบ Murder Mystery 2 ในเวอร์ชันคนแก่นะ
ที่เสร็จกันหรือยัง
ปวดหลังจังเลยไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเลย
เสร็จหรือยัง
พวกเราจะแก่จะเก๋าหรือไม่ไปรับชมกันได้เลย
นี่ถูก
พวกเราเย
จิ๊บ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 จำปั๊บปั๊บกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
้
หลา
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเล่นแบบ Murder Mystery 2 ใน part ที่ 6 นะ
เหลือ15นาที หนูเข้าวง
และวันนี้ทุกคนครับเรามากันในทีมคนชรานั่นเองนะคะ
จำหน้าทำไมนายหนูก็ไม่เห็นแล้วจะตายเลย
โอเคก็15นาทีแล้ว
ตายจริงเลยแป๊บเดียวเลยตาย
โอเค15 นาทีเลย
แล้วว่าใส่นายชายกับฉลามนี่คือมีหนวดมีเคราวนะส่วนนี้ทำไมนายหน้าเด็กเหมือนเดิมในวันนี้
ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าฉันเป็นแก่ไง
โอ้โหใช้ครีมอะไรมา
คลิปนี้ขอตัวลาคลิปนี้ก่อน
เอเลี่ยนไม่ต้องมาอ้างนะเว้ยเพราะนายหัวโล้นไงหนวดนายก็เลยโล
เดี๋ยวผมไปหาฟาร์มก่อน